สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูกิตติกาโพธิ์ศรีอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะวิชาคณิตศาสตร์คุณครูจะพานักเรียนทำอะไรนั้นนักเรียนเห็นอะไรหรือเปล่าคะอ่าเห็นฟาร์มนะคะนักเรียนคงรู้จักฟาร์มนะคะอ่าเราจะไปทำอะไรที่ฟาร์มกันนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนช่วยคุณครูนับไข่ในตะกร้าของคุณครูที่คุณครูไปเก็บมานะคะไปดูกันเลยค่ะว่าตะกร้าใบที่หนึ่งมีไข่กี่ฟองนะคะ อ่ะไปดูที่ตะกร้ากันค่ะตะกร้ามีไข่กี่ฟองคะไปเริ่มนับกันเลยค่ะหนึ่งอ่ะไข่ในตะกร้ามีหนึ่งฟองนะคะนับเสียงสุดท้ายคือเสียงหนึ่งดังนั้นในตะกร้าใบนี้มีไข่หนึ่งฟองค่ะ มานับไข่ตะกร้าใบต่อไปกันค่ะหนึ่ง สอง เสียงนับเสียงสุดท้ายคือสองดังนั้น ไข่ในตะกร้ามีทั้งหมดสองฟองค่ะ นับไข่ในตะกร้าใบต่อไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สามเสียงนับเสียงสุดท้ายคือสามดังนั้นไข่ในตะกร้ามีทั้งหมดสามฟองค่ะ อ่ะเรามาช่วยกันนับไข่ในตะกร้าใบต่อไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สามสี่เสียงนับเสียงสุดท้ายคือสี่ดังนั้นไข่ในตะกร้ามีทั้งหมดสี่ฟองค่ะ ต่อไปนะคะมาเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสียงนับเสียงสุดท้ายคือห้าดังนั้นไข่ในตะกร้ามีทั้งหมดห้าฟองค่ะ ไปดูไข่ในตะกร้าใบสุดท้ายของคุณครูกันนะคะไข่ในตะกร้าของคุณครูใบสุดท้ายไม่มีนะคะถ้าไม่มีเราก็จะให้ค่าของไข่เท่ากับศูนย์นะคะเพราะศูนย์คือไม่มีนะคะ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมานับไข่ในตะกร้าแต่ละใบอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณครูจะขึ้นเปรียบเทียบให้นักเรียนดูนะคะ และให้นักเรียนสังเกตว่าจากที่รูปภาพที่คุณครูขึ้นให้นักเรียนดูเนี่ย มันต่างกันยังไงนะคะ ไปดูเลยค่ะ ตะกร้าใบที่หนึ่งนะคะ มีไข่ทั้งหมดหนึ่งฟอง ตะกร้าใบที่สองมีไข่ทั้งหมดหนึ่ง สองนะคะ ตะกร้าใบที่สามมีไข่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม ตะกร้าใบต่อไปมีไข่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะอ่ะยังไม่หมดค่ะ ไปดูที่ใบต่อไปกันค่ะ มีทั้งหมดกี่ฟองเอ่ย มีไข่ทั้งหมดกี่ฟองช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มีไข่ทั้งหมดห้าฟองนะคะ และตะกร้าใบสุดท้ายของคุณครูไม่มีไข่คุณครูไม่เอามานะคะ ดังนั้นนักเรียนเห็นรูปภาพของคุณครูหรือยังคะอ่าถ้าเห็นแล้วนักเรียนช่วยกันตอบคุณครูหน่อยค่ะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่ะคุณครูเฉลยนะคะ สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือจำนวนนับนะคะ จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ นักเรียนจำให้ขึ้นใจนะคะว่าจำนวนนับจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ